ไปต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์กันแน่ครับ นายพิจิตรบุญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เพื่อก็ได้เป็นประธานเปิดงานนิทรรศการแสงน้ำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั้นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรตินะครับ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชนทั่วไป และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่เพิ่นทรงเป็นแสงน้ำใจของประชาชนชาวไทยทั้งชาตินะครับทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ประชาชนชาวไทยในการออกกำลังกายและรักษาสุขภาพ ซึ่งเพิ่นจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่พุทธอุทยานโรงพยาบาลสุรินทร์นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าจากการสำรวจประชากรขององค์กรโรคหลอดเลือดสมองโลกนะครับ พบว่าโรคหลอดเลือดสมองครับเป็นสาเหตุของการตายเป็นอันดับต้นๆกันเลยครับ คืออันดับที่สอง และความพิการเข้ามาเป็นอันดับที่สาม โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็มีผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองถึง แปดสิบ ล้านคนกันเลยนะฮะ ทั่วโลกกันเลยนะครับ และก็มีผู้เสียชีวิตครับประมาณ ห้าล้านห้าแสนคน พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ สิบสี่ ล้านห้าแสนคนต่อปีนะครับ ต้องบอกว่าหนึ่งในสี่นั่นนะครับกับเป็นผู้ที่มีอายุสูงนะครับผมถึง ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป สำหรับประเทศไทยนะครับกับพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองจำนวนนะฮะ สามแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยกับอีกเจ็ดสิบเอ็ดราย อัตราการป่วยนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม คนต่อประชากรแสนคนนะครับ และก็มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพราะโรคนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กับอีก ยี่สิบแปด ราย อัตราการตายนะครับอยู่ที่ สาม ขออภัยครับ ห้าสิบสาม ต่อประชากรแสนคน สำหรับสถานการณ์โรคหลอดเลือดสมองของจังหวัดสุรินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพิ่นก็พบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองครับจำนวนประมาณนะฮะ สี่พัน กับอีก สามร้อย ราย ซึ่งมีแนวโน้มที่สูงขึ้นทุกปีกันเล่นน้องแตง
ค่ะ
ถึงร้อยละห้านะครับ จากการรายงานข้างต้นนะครับ พบว่าโรคหลอดเลือดสมองครับเป็นอีกหนึ่งโรคที่ทำลายคุณภาพชีวิตของประชาชน